สวัสดีครับ เจอกันนะครับ เป็นการใช้โปรแกรม Photoshop นะครับ ครั้งนี้ จะใช้ชื่อว่าเทคนิคการสร้างตัวหนังสือรูปภาพแบบต่างๆ ให้ดูโปรนะครับ ยิ่งขึ้น นะครับ ก่อนอื่นเราไปดูผลงาน นะครับที่ ได้ส่งมาก่อนนะครับ ว่าเราต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรยังไงนะครับ เราไม่ได้ มีเจตนาเอามาให้ดูนะครับ แต่ว่าเอามาดูเพื่อ เราจะมาได้แก้ไขนะครับ จุดบกพร่อง โดยที่ตอนที่เราส่งงานมาก็คือเราเซฟเป็นไฟล์ PDF นะครับ ก็เลยเลือกเอาผลงานนะครับ ที่เป็นไฟล์ PDF เพื่อจะได้ดูว่านักเรียน ได้ทำนะครับ แบบไหนเราจะได้ดูว่าเพื่อนเราทำยังไง นะครับ อ้าว อันนี้ดูคนแรกเลยนะครับ ก็คือ นะครับ ที่ทำมาให้ทำปกรายงานเนี่ย อันนี้เป็น 5.1 นะครับ อ้าว ถ้าจะขยายเข้าไปดูก็กด Ctrl แล้วก็กดบวกนะครับ ที่ดูแล้วนะครับ ก็จะเป็น ถ้าดูตามภาพรวมก็ถือว่าเป็นปกรายงานเลยล่ะ นะครับ เป็นปกรายงานดีๆนี่แหละนะครับ แต่ว่า ถ้าเราดูแล้วนะครับ เราใช้โปรแกรมอื่นทำอย่างเช่น Word ทำก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ Photoshop ทำเนี่ย นะครับ สังเกตว่าคือที่นักเรียน ใช้ Photoshop เนี่ย ตรงนี้นะครับ ตรง ฟอนต์นะครับ ที่นักเรียนใช้เนี่ย ก็จะ พวก ไม้เอกนะครับ อะไรเนี่ย ตรงนี้ ก็จะ ทำไม่ได้ดีเท่านะครับ ดังนั้นก็คือ ตรงนี้ควรเลือกฟอนต์นะครับ อันนี้ถ้าเป็นตระกูล UPC เนี่ย มัน จะไม่ค่อยรองรับนะครับ ดังนั้น เราต้องลงฟอนต์เพิ่มเข้าไปนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเปลี่ยนฟอนต์ เพิ่มเข้าไปเนี่ย ก็จะทำได้ดีขึ้นนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนฟอนต์ ที่มันรองรับของ โปรแกรม Photoshop นะครับ อันนี้คือจุดที่ 1 ที่ต้องแก้ไขนะครับ ดังนั้นก็ มีฟอนต์เดี๋ยวจะเอาฟอนต์ให้เพิ่มนะครับ อันนี้มันก็จะเป็น basic นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้มันดูโปรขึ้น ตัวนี้ถ้าอย่างรูปภาพนะครับ รูปภาพคือตรงนี้ ถ้าเราอยากรู้ว่าตรงไหนคือรูปภาพเนี่ย เราสามารถที่จะทำให้มัน มีลักษณะที่เป็นรูปโค้งมนได้ หรือทำพวกขอบนะครับ ทำขอบให้มันเพิ่มได้ โอเค อันนี้งานที่1นะครับ สิ่งที่แก้ก็คือตัวหนังสือแล้วก็ทำให้มัน ดูน่าสนใจขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมีวิธีการนะครับ ไปดูงาน2นะครับ เอางานไหนก่อนดี งาน2เอางานนี้นะครับ งานนี้นะครับ ที่ดูมาก็คืออย่างแรกเนี่ย ก็คือขนาดของเรานะครับจะไม่ได้ นะครับ ดูได้อย่างไรไปที่ image นะครับ เลือก image size image size ตรงนี้นะครับ ไปเลือกที่ image size กด1ครั้ง อันนี้น่าจะตรงกับคลิปที่ 1 ก็คือ 1080 คือคูณ 1920 เนี่ย มันจะเป็นขนาดของหน้าจอนะครับ จอภาพที่เราเลือก ดังนั้นนักเรียนต้อง ปรับให้เป็นขนาดเซนติเมตรนะครับ เซนติเมตรเนี่ย ถ้าจะปรับก็ต้อง ความกว้างก็คือ ความกว้าง 22 นะครับ ส่วนความสูงเนี่ยต้อง 29 กว้าง 22 สูง 29 นะครับ ก็จะได้ขนาดก็คือ A4 นะครับ นะครับ ขนาด A4 มันจะพอดี ตัวนี้นะครับ อันนี้ที่นักเรียนต้องปรับปรุง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือมันจะกลืนไปกับ พื้นหลังของเรานะครับ ถ้าวิธีการแก้เนี่ย สังเกตนะครับว่า ตรงด้านขวาเนี่ย ตัวหนังสือ จะอยู่บนพื้นหลังนะครับ ตรงนี้ ตัวหนังสือจะอยู่บนพื้นหลังสังเกตนะครับ ตัวนี้ตัวหนังสืออยู่บนพื้นหลัง ดังนั้นเราต้องเอาอะไรมารองรับ ให้อยู่ข้างล่างตัวหนังสือนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าสร้าง นี้เข้าไปนะครับ ก็คือกด New Layer เข้าไป New layer นะครับ เราอาจจะ ใช้ลักษณะการคลุมก็ได้ครับ สมมติเราเอาส่วนบนนะครับ ปึ๊บคลุมอย่างนี้ นะครับ สังเกตว่าจะมี layer เข้ามาซ้อนระหว่างขั้นกลางระหว่างตัวหนังสือแล้วก็พื้นหลังนะครับ อย่างเราจะเทสีขาวลงไปอย่างนี้นะครับ เทสีขาวไปปุ๊บ ตรงนี้ก็จะสว่างขึ้นมาทันทีนะครับ กด Ctrl D เห็นไหมครับ ตัวหนังสือแต่ละอันก็จะไม่มืด นะครับ ตัวข้างล่างนะครับ ลองดูอีกครั้งครับ รายงานอย่างนี้นะครับ รายงานตรงนี้ เราก็ต้องสร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับ อยู่ตรงกลางพอดีเลย รายงาน อ๋อ อันนี้เป็นข้อความเดียวทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเพิ่มนะครับ เพิ่มตัวนี้ ปึ๊บคลุมเข้าไป แล้วก็เทสี นะครับ อันนี้เป็นวิธีการหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีการอย่างอื่น นะครับ โอเค ลองไปดูงานที่ 3 ครับ งานนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ มีลูกเล่นมีอะไรอย่างเงี้ยอย่างตรงนี้นะครับ layer 4เนี่ย layer 4เนี่ย เพื่อนเราอาจจะแต่ง รูปทั้งหมดนะครับ รูปทั้งหมดเนี่ย4รูปนี้จากข้างนอกนะครับน่าคิดว่าน่าจะเป็นอีกไฟล์หนึ่ง นะครับ แต่สิ่งที่ปรับปรุงก็คือ ตรงตัวหนังสือนะครับ ตรงนี้ครับ รายงานวิชาคอมพิวเตอร์เนี่ย ตัวนี้นะครับ โอ้อันนี้เขาน่าจะทำเป็นลักษณะของ 3D มาด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวหนังสือเนี่ย ดังนั้นก็คือ ควรที่จะมีอะไรมารับนะครับ เหมือนคล้ายๆตะกี้ อันนี้คือเป็นลักษณะ ของ สีพื้นนะครับที่ไม่ได้ โอเค ตัวนี้เหมือนกันครับ ตัวนี้นะครับที่ดูก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เหมือนเราตัดออกมาแล้วเราเอามาแปะนะครับ เดี๋ยวเราจะมีวิธีการที่ว่าจะทำยังไงให้มันดูแล้ว มันดีขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ตรงส่วนอื่นนี่ถือว่า ค่อนข้างจะโอเคนะครับสำหรับ ที่ว่าเรา ตอนที่เราเรียนประมาณนี้แล้วเราได้มากถึงขนาดนี้นะครับ ดูงานต่อไปนะครับปึ๊บ งานนี้นะครับ แต่ละส่วนถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับ แล้วโดยเฉพาะตรงส่วนนี้นะครับตรงส่วนนี้เนี่ย เขาไม่ได้ที่จะ ใช้วิธีการก็คือไม่ได้ตัดเป็นรูปนี้แล้วเอามาแปะนะครับแต่เขาก็จะมีเทคนิคนะครับซึ่งวันนี้ เราจะสอนเรื่องนี้ด้วยนะครับก็คือการที่เราเอา รูปนะครับมาเป็นลักษณะการซ้อนรูปอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับจะเป็นรูปข้างในนะครับ โดยการที่เราจะเอามาซ้อนตรงนี้ก็คือเขาวาด รูปหกเหลี่ยมแล้วก็มาซ้อนนะครับ ตรงนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับตัวนี้ที่เพื่อนทำมาตัวนี้อาจจะจืดไปนิดนึงนะครับถ้ามีกรอบมีอะไรเพิ่มขึ้นมา ก็ถือว่าจะสวยนะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับภาพรวมอะไรทุกอย่าง นะครับ แต่อาจจะมีเทคนิคอะไรเพิ่มเข้ามาอีกสักนิดหน่อยนะครับก็จะโอเคละ อ้าว ส่วนงานสุดท้ายนะครับที่เอามาเป็นตัวอย่างก็คือ เขาก็ใช้ลักษณะการซ้อนภาพนะครับหลายๆอันนะครับ แต่ละอันเนี่ย <coughs> มีรูปภาพที่เอามาตกแต่งนะครับพร้อมกับ มีการเล่นลายเส้นนะครับเส้นขอบเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อาจจะมีเพิ่มตรงนี้นะครับตรงรูปนะครับ รูปเขาล็อกไว้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้รูปก็คือตัดแล้วเอามาใส่ ถ้าใช้เทคนิคของเพื่อนคนตะกี้ก็จะถือว่าโอเคแล้วอาจจะใส่ขอบรูปเพิ่มนะครับใส่ขอบรูปเพิ่ม เป็นการลักษณะว่า ใส่ตีกรอบเข้าไปนะครับใส่ขอบเข้าไป ตีกรอบเข้าไปนะครับ ตรงส่วนนี้ นะครับ ตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับตัดมาแบบสี่เหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมขาวนะครับตรงนี้กรอบก็เลยจะออกมาเป็นสี่เหลี่ยมนี้นะครับอันนี้ เราก็อาจจะทำการเลือกมาตั้งแต่ต้น ไม่ให้มี สีขาวติดมานะครับเวลาเราใส่ ขอบก็จะ ได้ขอบตรงที่ตัวคน นะครับ อ้าว โอเคนะครับ ทีนี้เราจะมาลอง นะครับทำเป็นลักษณะนี้ นะครับพร้อมทั้งที่สังเกตก็คือตัวหนังสือ นะครับอาจจะมีการเล่นขอบเพิ่ม เล่นขอบเพิ่ม นะครับ ให้ได้คล้ายๆกับของเพื่อน โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับถ้าเราอยากจะทำกรอบตัวนี้ เฉพาะทำกรอบตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวหนังสือจะทำยังไงนะครับ เอาเป็นว่าเราจะทำปกเหมือนเดิมนะครับทำปก แต่ว่าจะทำให้มันดีขึ้น อย่างแรกก็คือไปเลือกที่เซนติเมตรนะครับ เลือกที่เซนติเมตรปุ๊บ ก็คือจะเลือก ขนาด ก็คือ22นะครับ22ส่วนสูงก็คือ29นะครับ22คูณ29ก็คือเท่ากับ ขนาดของ กระดาษ A4 นะครับ ส่วนตัวนี้ ก็คือประมาณตอนค่าเริ่มต้นก็ประมาณ72นะครับ72ก็ได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะให้มันมีรายละเอียดมากๆเนี่ย เราก็สามารถใส่เพิ่มได้นะครับแต่ว่าถ้าเครื่องเรา ไม่ค่อยแรงเนี่ยมันจะทำให้เครื่องเราอืดนะครับช้าแต่ว่าถ้าเครื่องคอมเราสเปคสูงๆเนี่ยเราสามารถใส่ได้นะครับ ทีนี้ก็29 22คูณ29นะครับ ก็ create นะครับ อย่างแรกก็คือเราก็จะลงสีก่อนนะครับลงสี เป็นสีพื้นนะครับตอนนี้เรายังจะไม่พูดถึงเรื่องทฤษฎีสีอะไรนะครับเราจะเอา ให้เราใช้เครื่องมือเป็นก่อนนะครับ สมมติว่าลงสีไปแล้ว เอาสีอ่อนอีกนิดนึง ถ้าเราลงสีอ่อนนะครับสิ่งที่เราจะมาใส่ต้องให้มันเข้มแต่ว่าถ้าเรา ลงสีเข้ม เวลาตัวที่ตัดนะเราก็สมมติถ้าเป็นตัวหนังสือเราก็ใช้ตัวหนังสือที่มันอ่อน นะครับ อย่างแรกสมมุติตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือปุ๊บ เราพิมพ์ รายงาน วิชาคอมพิวเตอร์ อย่างนี้นะครับ ปุ๊บคลุมเนี่ย ฟอนต์สมมุติสัก80ไปหาฟอนต์สวยๆมาใส่นะครับ ตอนนี้ก็คือฟอนต์มีให้เลือกเยอะเลยเวลา เราไปใส่เราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาฟอนต์แบบไหน นะครับฟอนต์มีเยอะ เดี๋ยวนะ ฟอนต์น่าจะหาย ฟอนต์ก็มีส่วนสำคัญนะครับในการที่เราจะทำงานอะไรเนี่ย ถ้าเราเลือกฟอนต์ได้สวยนะครับมันก็จะทำให้งานเราดูดีนะครับ ทีนี้เราจะไปเน้นที่ฟอนต์นะครับก่อนตอนนี้ก็คือ ถ้าเป็นตัวหนังสือเนี่ย นะครับ ถ้าหากว่า สีเราไม่ได้ใช้สีนี้นะครับถ้าสีขาวเนี่ยมันถือว่าโอเคละ สีขาวพื้นเขียวอย่างนี้นะครับมันถือว่าโอเคแล้ว แต่ว่าถ้าเราอยากจะไปใช้สีอื่นเนี่ยอย่างเช่นสีที่มันใกล้เคียงกับสีเขียวนะครับ สมมุติว่า เราใช้เป็น สีออกสีแดงอย่างนี้นะครับซึ่งมันก็ใกล้เคียงกับสีเขียว นะครับดังนั้น วิธีการที่เราจะมาทำก็คือเราต้องนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตรงรายงานนะครับก็จะต้องใส่ขอบ ให้มันนะครับไปที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ fx ตรงนี้นะครับ แล้วจะมีคำว่า blending option นะครับปึ๊บกด1ครั้ง ก็จะมีส่วนขอบนะครับก็คือ stroke นะครับตัวนี้ปึ๊บครั้งแรกมันจะเป็นสีดำนะครับให้เราดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับ หรือนักเรียนอาจจะเป็นสีขาวก็ได้นะครับแต่ว่าครูได้ไปทำการเลือกตัวนี้ไปเยอะแล้วนะครับมันก็เลยกลายเป็นสีดำ เราก็ไปเลือกในส่วนของ สีที่เราต้องการนะครับ ดูว่าสีไหนนะครับที่มันจะเข้านะครับ ก็โอเคตรงนี้จะมีคำว่าไซส์นะครับไซส์นี่คือถ้าขยายใหญ่ขยายเล็ก เราก็ไปเลือกไซส์ตามความเหมาะสมนะครับก็จะกลายเป็นขอบ นะครับขอบที่จะเอามาตัดนะครับ แทนที่เราจะใช้วิธีการที่ครูทำตะกี้ก็คือใช้กรอบสีขาวแล้วลงสีทั้งหมดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการเลือก ขอบของ ตัวหนังสือ นะครับถ้าได้ตามที่พอใจแล้วก็ตอบโอเค นะครับก็จะได้ ตรงนี้คือขอบ นะครับ ขอบของตัวหนังสือ ทีนี้นะครับสมมติว่าเราจะเอารูปมา เราจะเอารูป หารูปก่อน เราจะเอารูปในโปรแกรม Photoshop สมมติว่า เราจะก๊อปรูปมานะครับ เราเอารูปนี้ สมมติว่าเลือกรูปมานะครับเลือกทั้งหมด Ctrl A Ctrl C นะครับ เอามาแบบ เอามาวาง Ctrl V Ctrl V แล้วก็วางแล้วนะครับ ทีนี้ Ctrl T ก็คือ ปรับขนาด นะครับ ปรับขนาดของรูป ปึ๊บ สมมุติว่าเอารูปนี้มาวางนะครับ เอารูปนี้มาวางเนี่ย ทีนี้ ก็ใช้ลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือไปที่ฟังก์ชันนะครับ เลือกที่ขอบก็ได้นะครับ stroke นะครับ ตัวนี้นะครับ ขอบรายงานกับขอบรูปก็ใช้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็คือเราสามารถที่จะใส่ขอบของรูปได้นะครับ เหมือนกับตัวหนังสือทุกอย่างนะครับ ตัวนี้เพื่อเราที่จะ อยากจะเน้นนะครับ อยากจะเน้นขอบให้มันสวยงาม นะครับ อันนี้เรียนก็ลองดูนะครับ ตอนนี้เราจะยังไม่พูดถึงทฤษฎีสี เราอยากจะใส่ขอบให้มันสวยงามขึ้นนะครับ ให้มันโดดเด่นขึ้น เราก็ใส่ได้ นะครับ ทีนี้เราจะทำเหมือนของเพื่อนตะกี้ ตัวนี้ขออนุญาตปิดนะครับ ปึ๊บ จะได้ดูง่าย จะทำเป็นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้เหมือนของเพื่อน อันนี้ปิดก่อน ตัวนี้นะครับเพื่อนก็คือเขาจะใช้กรอบออกมาแล้วก็จะเอารูปมาซ้อนนะครับ เราก็มีวิธีการที่จะทำ ตัวนี้นะครับ สมมติว่า อยากจะทำเป็นหกเหลี่ยมนะครับ มาที่ตรง เชฟนะครับ ตรงนี้เชฟปกติเนี่ยอาจจะเป็นสี่เหลี่ยม หรือว่าเป็นวงกลมอะไรก็แล้วแต่นะครับสมมุติว่าอยากจะเอาหกเหลี่ยมมา หกเหลี่ยมมากางนะครับ ปึ๊บอยู่ด้านบนนะครับ เอาหกเหลี่ยมมากางก่อน สีมันอาจจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ เราจะได้เดี๋ยวนะครับ เอาทีละรูปก่อน Ctrl Z ไปนะครับ ตรงนี้แล้วแต่ว่าเราอยากจะได้แบบไหนนะครับ สมมุติว่า เราจะเอาแบบเป๊ะอย่างนี้ให้มันตรง นะครับ รูปนี้ รูปนี้แล้วจะเอารูปเข้ามาซ้อนอยู่ด้านในนะครับสังเกตว่า ตรงนี้มันจะเป็นเชฟอยู่นะครับ ทีนี้ก็จะเอารูปมาใส่นะครับขอเอารูปเดิมก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ กลับมาที่รูปเดิมก็คือ Ctrl C นะครับแล้วเอามาวางไว้บนรูปนี้นะครับ Ctrl V กด Ctrl T ก่อนนะครับ Ctrl T คือปรับขนาด เราจะมาวางทับอย่างนี้นะครับ วางทับอย่างนี้ ให้อยู่ข้างบนให้อยู่ข้างบนรูป นะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้ แสดงว่าเราอยากจะเอารูปนี้นะครับ layer 3เนี่ย เอามาวางไว้ข้างบนนะครับตรงนี้ใช้ลักษณะเอาเมาส์มาชี้ตรงส่วนนี้นะครับแล้วกด alternate นะครับกด alternate ให้เป็นรูป มือนะครับกด alternate ให้เป็นรูปเครื่องหมาย ลูกศรลงนะครับ กดอย่างนี้ครับปึ๊บ กดนี้นะครับแล้วก็คลิกหนึ่งครั้งปึ๊บ ให้มันเป็นลักษณะลูกศรลงอย่างนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะให้มันกลับคืน เราต้องกดคืนอย่างนี้ ก็คือมันก็จะเป็นลักษณะปกตินะครับ ทีนี้ตัวนี้คือกดหนึ่งครั้งแล้วนะครับสังเกตที่รูป นะครับ รูปก็จะไปอยู่คล้ายๆกับว่า ไปอยู่ด้านหลังนะครับด้านหลัง ของรูปที่เราวาด นะครับตัวนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นว่ารูปไปอยู่ด้านหลังรูป กรอบที่เราวาดนะครับ มันก็เหมือนที่เพื่อนทำนะครับตะกี้นะครับอ้าว ลองอีกสักรูปหนึ่งนะครับสมมติว่าเป็นวงกลมแล้วกัน สร้างใหม่นะครับเป็นวงกลม ปึ๊บ ได้วงกลมแล้วครับขอเปลี่ยนเป็นสีอื่นนะครับพอดีใช้เป็นสีเขียว สีไม่มีผลนะครับสังเกตสร้างมาอีกหนึ่งรูปนะครับสร้างตัวนี้นะครับ แล้วเราอยากจะเอารูปอื่นมาใส่ ปึ๊บ สมมติรูปนี้นะครับ เราจะเลือกบางส่วนมาก็ได้ครับเลือกแค่นี้ นะครับใช้ selection แบบนี้นะครับ selection ปึ๊บ แล้วก็ เลือกมา แค่นี้นะครับCtrl C ปึ๊บ สังเกตนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับเราก็กด Ctrl V Ctrl V ก็คือ ตัวนี้ก็จะมาอยู่ข้างบนนะครับกด Ctrl T อีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บ ให้มันได้ประมาณนี้ให้มันทับอยู่ข้างบนแล้วครับ กด Enter นะครับ ตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ มาตรงนี้นะครับ กด alternate นะครับ สังเกตว่ารูปนี้คือรูปวงกลมนะครับ รูปวงกลมนะครับ เราก็กด alternate แล้วคลิกหนึ่งครั้ง นะครับ รูปนี้เห็นไหมครับ รูปนี้ก็จะมา ซ้อนนะครับ อยู่ ภายในรูปวงกลมที่เราต้องการ นะครับ ก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่น่ายาก ก็จะเป็นเทคนิคเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถเอารูปนะครับ มาใส่ ใน สัดส่วนนะครับ ใน shape หรือว่าในอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถเอามาใช้ได้นะครับ นักเรียนก็อาจจะตกแต่ง นะครับ สีอะไรเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่น background สีเขียวอย่างนี้นะครับ background สีเขียว ส่วนด้านล่างนะครับ ถ้าตรงนี้ถ้าเราอยากย้ายเนี่ย เราต้องมาย้ายที่ shape นะครับ ถ้าเราอยากจัดนะครับ สมมุติว่ารูปวงกลมนี้เราต้องมากดตรง ตัว shape ของวงกลมนะครับ ถ้าอยากจะย้ายเนี่ย ย้ายตัว shape ตัวนี้ถ้าตัวนี้เราต้องล็อกไว้ก่อนนะครับ มาย้าย shape สมมุติย้ายตัวนี้ครับ ย้ายลงมา ตัวนี้ปลดล็อกปึ๊บ ขยับขึ้น พอได้นะครับ อันสุดท้ายก็คืออยากจะทำตรง background ให้มันดูสดใสขึ้นนะครับ อาจจะใช้ ตัว selection นี้ก็ได้นะครับ polygonal นะครับ ตัวนี้ selection แบบตรงนี้นะครับ ซึ่งเราเคยทำครั้งก่อนไปแล้ว อาจจะคลุมประมาณนี้ ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ แล้วเอาสีไปลง ตรงนี้มันเป็นสีจัดประมาณนี้นะครับ เราอาจจะให้มัน soft ลง กดอีกสีหนึ่ง แล้วก็ ตรงนี้ถ้าเราจะลงมันก็อาจจะมีปัญหานะครับ เราก็อาจจะสร้าง layer ขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับ ให้มันอยู่ข้างบน layer สีเขียว แล้วก็ลงสีลงไป แล้วก็กด Ctrl D นะครับ ถ้าสีมันจัดเกินก็ไปปรับตรง fill นะครับ ตรง fill ตัวนี้ให้มัน soft ลงนะครับ opacity ตัวนี้ก็จะ soft ลง อีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้ ตามความพอใจที่เราอยากจะให้มัน soft ลงนะครับ น่าจะตัดข้างบนอีกสักนิดนึงให้มันสวยงามนะครับ เหมือนของที่เพื่อนทำ แล้วก็เทสีลงไปCtrl D นะครับ Ctrl D ก็คือไม่เลือก ก็จะได้ สิ่งที่เราต้องการประมาณนี้นะครับ จัดองค์ประกอบให้สวยงาม นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการสอนเกี่ยวกับการวางรูปภาพนะครับ แล้วการสร้างขอบ ตรงบริเวณขอบ ของ ไม่ว่าจะเป็นขอบรูปภาพนะครับ ขอบรูปภาพก็คือบริเวณนี้นะครับ หรือไม่ก็จะเป็นขอบของตัวหนังสือ เราสามารถใส่ขอบได้หมดเลยนะครับ แม้แต่ ตัวของ shape นะครับ shape รูปร่าง shape ตัวนี้ก็สามารถใส่ขอบได้เหมือนเดิมนะครับ สามารถทำขอบให้มันได้เห็นไหมครับ ตัวนี้ซึ่งอันเก่าก็คือสีเขียวแล้ว ถ้าเราได้สร้างแล้วมันก็จะจำอันเดิมนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนอะไรนะครับ มันก็จะกลายเป็นสีเดิมเห็นไหมครับ ตัวนี้เหมือนกัน shape แบบ วงกลมอยู่ข้างบนนะครับ กดตรง fx ตัวนี้ แล้วเลือก นะครับ ขอบที่เราต้องการแล้วยังมี option อื่นนะครับนักเรียนลองเล่นดูนะครับ อาจจะมีพวกเงาพวกอะไรนะครับ สามารถลองเอาไปใช้ได้เห็นไหมครับ ตัวพวกนี้สามารถเล่นได้นะครับ ทำแล้วให้มันดูดีขึ้น นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Photoshop ครั้งที่ 3 ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ